นี้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ตามใบรายการเลยนะ Mitsubishi Triton Dual Cab สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus ค่ะ ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ manual อันนี้แผ่น เค เอ มีให้ Auto Safety Care Plus มีด้วยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กแม็กไลเนอร์บัตรในข้างกระจกไฟฟ้าค่ะ
สักครู่หนึ่งนะคะ เจ็ดสิบ
คันนี้นะคะ แจ้งเพิ่มเติมคันนี้ติดสติกเกอร์ โฟร์ wheel นะมานะคะ
ค่ะค่ะคันนี้นะคะ รถติดสติกเกอร์ four มานะ แต่ตัวรถนะคะ ไม่ใช่เกียร์ four นะ คันนี้เป็นขับสองนะคุณลูกค้าเจ็ดสิบนะคะ ค่ะมาเลยค่ะเจ็ดสิบตามบริการเลยค่ะ Mitsubishi Triton คันนี้เป็น double cab สี่ประตูค่ะ สองจุดสี่ J Smart คุณลูกค้าปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด นะเครื่องสองพันสี่ manual คุณลูกค้าค่ะคันนี้เป็นขับสองนะ สักครู่หนึ่งนะคะคันนี้ เค เอ และออโต้ซิปเคพาซีด้วยค่ะคันนี้ราคาเปิดประมูลที่ สี่แสนบาทกับบทมาค่ะ เปิดราคามาแล้วที่ออนไลน์ช่วยตอบไปได้คุณลูกค้าค่ะรถติดสติกเกอร์โฟร์มานะตัวรถเป็นขับสองยกสูงนะสี่แสนสามบาทออนไลน์ช่วยตอบไปต่อราคาค่ะสี่แสนสามบาทสี่พันแล้วค่ะสี่แสนสี่พันออนไลน์ไปต่อได้ค่ะมากในชนะค่ะสี่แสนหกพันราคาเปลี่ยนแล้วช่วยตอบไปต่อได้ค่ะสี่แสนหกพันสี่แสนหกพันนับหนึ่งสี่แสนหกพันนับสองสี่แสนหกพันบาทออนไลน์ช่วยต่ออีกไหมช่วยตอบไปต่อราคาได้แปดพันแล้วค่ะสี่แสนแปดพันแสนหนึ่งศูนย์แล้วค่ะสี่แสนหนึ่งบาทสี่แสนหนึ่งบาทนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งบาทนับสองสี่หนึ่งสองออนไลน์แสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่หนึ่งสี่แล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสี่หนึ่งหกซึ่งมาบิดมาราคาแสนหนึ่งหมื่นหกพันแสนหนึ่งหมื่นพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นพันนับสองสี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดแล้วค่ะสี่หนึ่งแปดออนไลน์ช่วยตอบไปต่อได้คุณลูกค้าค่ะรถติดสติกเกอร์โฟมานะตัวรถเป็นขับสองนะสี่หนึ่งแปดออนไลน์แสนหนึ่งหมื่นแปดพันแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นพันนับสองสี่สองศูนย์แล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นบาทสี่แสนสามพันนับหนึ่งสี่แสนสองพันนับสองสี่แสนสามหมื่นบาทออนไลน์สองพันแล้วค่ะสี่สองสองออนไลน์แสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่สองสี่แล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนสองหมื่นหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่สองหกราคาซื้อต่อไปต่อเลยค่ะสี่สองหกราคาออนไลน์ซื้อต่อไปต่อได้ค่ะแสนหนึ่งหมื่นหกพันแสนหนึ่งหมื่นพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นพันนับสองสี่สองแปดสองแปดแล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามศูนย์แล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นบาทสี่แสนสามพันนับหนึ่งสี่แสนสามพันนับสองสี่แสนสามบาทออนไลน์ซื้อต่อไหมซื้อต่อไปนะสี่สามสองแล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่แสนสามหมื่นสามบาทออนไลน์ซื้อต่อไหมคะ
หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สอง
สี่สามสองออนไลน์ซื้อต่อไปต่อราคาได้ดีมากกว่าใช่ค่ะสี่สามสี่แล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนสามหมื่นสิบบาทออนไลน์ซื้อต่อไปต่อราคาได้ดีมากกว่าสามหกแล้วราคาเปลี่ยนแล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นหกพันแสนหนึ่งหมื่นพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นพันนับสองสี่แสนสามหมื่นบาทออนไลน์ซื้อต่อไหมคะซื้อต่อไปต่อราคาได้ดีมากกว่าเช่นค่ะสี่แสนสามหมื่นบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สามเก้าซื้อต่อไปต่อราคาได้ค่ะมากนี้เชิญได้ค่ะสี่แสนสามหมื่นบาทที่ออนไลน์นะสามศูนย์สองสามแปดไปต่อสี่แสนสามหมื่นบาทพันนับหนึ่งสี่แสนสี่หมื่นบาทราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนสี่หมื่นบาทสี่แสนสี่บาทนับหนึ่งสี่แสนสี่บาทนับสองสี่แสนสี่หมื่นออนไลน์นะซื้อต่อไหมคะซื้อต่อไปต่อราคาได้ดีมากกว่าฉันค่ะสี่แสนสี่หมื่นออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สองสี่เก้าสี่แสนสี่หมื่นบาทออนไลน์
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง
นับ สามขายค่ะ
ต่อขายที่ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาท ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์สองสี่เก้า สามศูนย์สองสี่เก้า ได้ไป สี่แสนสี่หมื่น บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ ท่านมาค่ะชมกันต่อเลยคันนี้ลำดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ